เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศ ในยามค่ำคืนของอำเภอเบตง สำคัญหลายอย่างอย่างเช่น ที่หอนาฬิกานะครับไปรษณีย์สูงที่สุดนะครับใน ยามค่ำคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตู้ไปรษณีย์ สูงที่สุดนะครับในเบตงนะครับนี่ก็เป็นตู้ไปรษณีย์โบราณนะครับ นี่ก็ ใครที่มาเบตงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งที่จะต้องมาเช็คอินและมาถ่ายรูปตรงนี้ครับ
1 2 3
1 2 3โอเคครับ ขอบคุณครับ
ได้เลยครับเดินได้เลยจ้ะเดินได้เลยครับครับ ขอบคุณ
ไลฟ์สดเหรอ
ฮะ อ่า ฮะ
วิดีโอเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้
เดี๋ยวไป
เดินเล่น
ครับนี่ก็จะเป็นโรงแรมแกรนด์แมนดารินนะครับซึ่งเป็นโรงแรมใหญ่และเก่าแก่เป็นโรงแรม สำคัญของอำเภอเบตงนะครับส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวต่างประเทศนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นก็จะมาพักที่โรงแรมแห่งนี้นะครับผมก็พักที่โรงแรมแห่งนี้เหมือนกันนะครับ
หลังจากชมบรรยากาศในยามค่ำคืนแล้วนะครับ ตอนเช้าเราก็ ออกเดินทางต่อนะครับ ดูบรรยากาศของเมืองในช่วงเช้าๆนะครับ ก็การเดินทางครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ มาสด้า CX8 ในการนำพวกเรามาสู่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ ยินดีต้อนรับสู่เบตง ตรงนี้ก็ จะเป็นอีกหนึ่งจุดยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวจะแวะมาถ่ายรูปนะครับนี่โอเคเบตง
แย่งคนเหรอ
รู้ว่ายังไงมายืนก็ต้องมีคนถ่าย
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะครับเข้าสู่เบตงหรือว่าด่าน ตรวจนั่นเองนะครับพอเข้ามาปุ๊บนี่ครับมีหลักกิโลเมตร หลักกิโลเมตรศูนย์เบตงประเทศไทยนะครับ ก็จะมี บอกว่าไปไหนกี่กิโลในนะครับ เป็นหลักกิโลเมตรนะครับ เป็นจุดเช็คอินจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปก็ตรงนี้เลยนะครับ จะมีคำตรงนี้คือว่า โอเคเบตงนะครับนี่ครับจะเห็นว่า มีนักท่องเที่ยวจะมาจอดรถ ถ่ายรูป นะครับ โอเคเบตงนะครับ ก็เป็นด่านเป็นประตูเข้าเมืองเบตงนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาจอดรถถ่ายรูปกันตรงนี้มาเช็คอินนะครับ